ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางมาอย่างดุ ชะตารวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนางมาอย่างแรง ในโชคชะตาของชาวราศีพฤษภราศีพฤษภนะครับผมนางในที่นี้ก็คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน นะครับผมจัดเต็ม ด้วยอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งที่ดี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาจะทำให้ท่านแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ครับผมจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งการมองการไกลถึงอนาคต จะได้ค้นพบได้พบเจอได้ปรับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมในสิ่งที่ดีจะบังเกิดนะครับเรื่องราวต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านจงรับถ้วยทองรับโอกาสทองจากนาง นางจะให้คุณรวยคุณเอาหรือไม่ ถ้าคุณอยากได้คุณก็เอาถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมแต่ก็เป็นผมผมเอาแน่นอนนะครับเอาอะไรเอาความร่ำรวยไม่เอาหรือยังไง ครับผมท่านจะได้ร่ำรวย ท่านจะได้เฮงท่านจะได้ปัง นะครับผมเพราะว่านางนำพาซึ่งโชคลาภมาให้สำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ท่านจะได้ค้นพบท่านได้พบเจอได้ปรับปรุงได้แก้ไข ดวงชะตาฟ้าเปิด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญขึ้นมาทันทีทันใด ทำอะไรมันก็ลงล็อกไปหมดทำอะไรมันก็แช่มชื่นไปหมดทำอะไรก็สุขสมเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาร่ำรวย โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านเอง ครับผมให้ทำยังไงให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรจากองค์เทพ เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับขอพรจากองค์เทพไหว้องค์ทีกงขอพรนะครับ นะครับเหล่าเอี้ยพอ ซึ่งเกี้ยทักจีแปงงังสูง ให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวย นะครับผมต้องขอแบบนี้ นะครับขอด้วยความฮึกเหิม ไม่มีแรงที่จะขอเลยนะครับมันแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ครับผมถ้าท่านมีแรงที่จะขอท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาขอไปเลยนะครับผมบอกตัวเองว่าข้าพเจ้ามีความสุขให้มันฮึกเหิมหน่อย นะครับผม ท่านจะสู้กับดวงชะตาตัวเองท่านต้องฮึกเหิม นะครับถ้าท่านกลัวก็ยอมแพ้ไปแล้วดวงชะตาของเราก็มีแค่นี้นั่นแหละ นะครับผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็เข้ามาสิครับ นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะได้อะไร นะครับผมจะได้อะไรก็ได้คุณงามความดีได้จิตใจที่เป็นกรรมฐานนะครับผมเมตตามหานิยมเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบพบเจอเกิดปาฏิหาริย์แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเหรียญทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักตรงกลางใจเจื้อเจื้อเจื้อ นะครับ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านก็ต้องรับรู้ว่า ถ้าโชคมาก็รีบรับอย่าเล่นตัว นางให้มายังดุ นะครับท่านปฏิเสธก็จบกัน นะครับเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มารับเด็กไม่รับนี่โอ้โห ผู้ใหญ่จะรู้สึกยังไงท่านต้องรับไว้ก่อน นะครับจิตใจมีเมตตารับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง อำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรุ่งโรจน์รับทรัพย์รวยโชค แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จถึงเวลาถ้วยทอง พลังแห่งอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะครับ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา จะเต็ม นะครับ ถ้วยทองนะครับเรียงเป็นตับพร้อมที่จะเก็บผลผลิต นะครับ เก็บผลผลิต เพราะฉะนั้นท่านก็รับผลผลิตนี้นะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา นะครับปาโลมา ปาโลมาอัศวินขี่ปาโลมาถือถ้วยทอง ตกตำแหน่งที่ดี นะครับ จะลงน้ำขึ้นบก ขึ้นฟ้า นะครับไปสวรรค์สิบหกชั้นฟ้า ก็จะเจริญรุ่งเรือง จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน นะครับมีดดาบล้อมรอบ ปิดหูปิดตา นั่งกระวนกระวายร้องไห้กระจองงองแง นะครับเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าและจะแก้ไขปรับปรุงยังไงปรับปรุงได้ยาก เพราะราชสีห์มานอนซบตักมันบ่งบอกถึงความอึดอัด นะครับท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะเกิดความคล่องตัว แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาไปเรื่อยๆได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา ได้ค้นพบได้พบเจอ นะผมกับสิ่งต่างๆที่บังเกิด เรื่องราวร้ายๆมีไหมมีแต่ให้ทำยังไงล่ะ นะครับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าทะเยอทะยานประหัตประหารศัตรูหมู่มาร แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาเปิดขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมโชคชะตาจะได้แปรเปลี่ยนนะครับหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตา แปรเปลี่ยน ครับผมเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับ เหรียญทองบังเกิดคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภนางให้มาโดนบันดาลมา นางโดนบันดาลมาให้ท่านรวย ให้ท่านได้รับทรัพย์ให้ท่านได้สุขสม รับแสงสว่าง ส่องแสงมาให้ปู่ฤาษีส่องแสง ให้ท่านรวยให้ท่านดวงเปิดท่านก็รับรับไปเถอะนะ รับไปเถอะ นะครับรับไปจะได้รวยรวยให้เป็นจบจบไปครับอย่าเล่นตัวเลย นะครับโชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ เมื่อถึงเวลาก็รับทรัพย์ นะครับผมมีข่าวดีเข้ามาในโชคชะตาบางช่วงบางครั้งบางคราวมันไม่ได้มาตลอดท่านก็รับไปเถอะ ถึงเวลาให้ก็รับเลยรวยเลยรวยไปเลย จะรออะไร นะผมลื่นเริงสังสรรค์ชิงช้าแข่งไป นะแข่งไปเรื่อยๆแข่งไปให้มีความสุข แข่งไป ให้มีความสุขสมหวังนะครับดังใจหมาย ให้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งสามเหรียญนะครับสามเหรียญ เงินทองบารมีวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตาสามเหรียญบังเกิด นะครับอึดอัดกับปัญหาต่างๆปรับปรุง ครับผมขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนางมาอย่างดุท่านก็รับชะตาแบบรวยแรงไปเลย นะครับรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ